สวัสดีตอนเช้านะคะ เจอกันอีกแล้วกับแป้งแซ๊บแซ่บวันนี้เราจะพาลูกชาย นี่นะ ไปเดิน ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวนางรอ ที่จะ แม่ใส่รองเท้าก่อน รอแม่ใส่รองเท้ากันนะลูก ตอนนี้อยู่ข้างนอกนะคะ พาไมโลมา วิ่งค่ะ ตอนเช้า ไมโล Come on, come this way. อากาศดีมากเลยค่ะ พาลูกมาวิ่ง วันนี้ก็อยู่กับน้องไมโลนะคะ น้องไมโลก็ เป็นลูกของเพื่อนสามีนะคะ เขาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเขาก็ฝากไว้ทีนี้ น้องก็มาอยู่กับเราแค่2 อาทิตย์เองค่ะ แนะนำน้องไมโลหน่อยนะคะ น้องไมโลก็ เป็นสุนัขพันธุ์ Golden doodle นะคะ เป็นสุนัขพันธุ์ผสมระหว่าง Golden แล้วก็พุดเดิ้ลนะคะ ก็คือเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่อยู่ค่ะ สุนัขพันธุ์นี้นะคะก็เป็นสุนัขที่ค่อนข้างมีความนิยมในอเมริกานะคะ ช่วงนี้นะคะก็เห็นออกไปข้างนอกก็มีแต่แบบ มีสุนัขพันธุ์นี้เยอะมาก น้อง Golden Doodle นะคะก็จะเป็น สุนัขที่มี3ไซส์นะคะ ก็จะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่ ส่วนน้องไมโลน่าจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ตอนนี้น้องก็ประมาณ ปีกว่าๆแล้วมั้ง คือน้องยังเป็นเด็กอยู่ ก็เลยต้องแบบ hyper หน่อยนะคะ ต้องพาไปวิ่ง วันละ3 รอบนะคะ ไปดูกันว่า ชีวิตที่อยู่กับ น้องไมโลเป็นยังไงบ้างนะคะ ในแต่ละ วันวันหนึ่งของเราเนี่ย อันนี้คือ ไม่ให้ไม่แบบเดินไปไหนเดินตามตลอดเลยนะคะ อันนี้เมื่อเช้าพาไปวิ่งแล้วใช่ไหม นางก็แบบคงเหนื่อยนะเนี่ย <laughs> สำหรับใครนะคะที่อยากเลี้ยงน้องนะคะ ต้องฟังก่อนนะคะ <laughs> สำหรับใครที่อยากเลี้ยงน้อง คือว่าเขาอะจะต้องออกไปวิ่ง3เวลานะคะ ก็คือตอนเช้า ตอน กลางวันก็คือตอนบ่ายโมงนะคะ แล้วก็ตอนเย็นค่ะ3เวลานะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือตอนเช้าก็คือประมาณ7โมงหรือว่า7โมงกว่าค่ะ เขาจะไปฉี่นะคะ แล้วก็ บางครั้งเขาก็อึเหมือนกันใช่ไหมตอนเช้าแล้วก็ ตอนกลางวันเขาก็จะไปฉี่อีกรอบบ่ายโมงค่ะแล้วก็ ครั้งที่3นะคะเขาก็จะไปฉี่เหมือนกันข้างนอกนะคะ ตอนประมาณสัก6 โมงหรือว่า1 ทุ่มอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไปฉี่3รอบนะคะไปอึ วันหนึ่งก็ประมาณ1รอบหรือว่า2รอบนะคะ ทานข้าวนะคะ วันละ2รอบค่ะก็คือตอนเช้าประมาณ10 โมงแล้วก็ตอนเย็นนะคะประมาณ6 โมงนะคะพอดีบีบไว้กับเจ้าของเขาแล้วว่า กิจวัตรประจำวันเขาทำอะไรบ้างนะคะ เขาอะต้องการแบบออกกำลังกายเยอะ ก็คือแบบวิ่งเล่นหรือว่า ไปเล่นกับสุนัขตัวอื่นด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่มีสวนสุนัขเนาะก็คือ ถ้าไม่แบบ มีเวลาพาเขาไปเขาก็อาจจะมีความเครียดอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าสุนัขพันธุ์นี้เขาแบบ มีความแอคทีฟนะคะเห็นไหมตอนนี้ก็คือเหนื่อยแล้วเพราะว่าเมื่อเช้านางไป วิ่งตอนเช้านะคะวิ่งแบบ เร็วมากนะคะวิ่งเกือบไม่ทันนะคะแต่เขาอะจะเป็นสุนัขพันธุ์ฉลาดนะคะบอกอะไรก็ฟังค่ะ ก็ฟังอยู่บางครั้งก็ไม่ฟังนะคะ สอนถ้าแบบสอนดีๆเขาก็รู้เรื่องนะคะถ้าแบบเทรนเขานะคะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะพา ไปทำอะไรบ้างนะคะกิจวัตรประจำวันของน้องไมโลเป็นยังไงเมื่อเช้าพาไปวิ่งแล้วใช่ไหม ตอนนี้เอาอาหารให้ทานแล้วแต่ว่าเหมือนนางไม่ค่อยหิวอาหารเท่าไหร่ เป็นอะไรไม่รู้นะคะไม่ค่อยทานอาหารเท่าไหร่นะคะแบบ ป้อนอาหารยากอะบางทีก็แบบ กินไม่เสร็จก็กลับมากินอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้นางนอนหลับอยู่นะคะ เราก็เป็นแม่หมา เดี๋ยวขอไปทำงานบ้านก่อนนะคะให้ลูกนอนก่อน นอนสบายมาก เตียงตัวเองไม่ยอมนอนนะคะ นี่เตียงเขาอยู่ตรงนี้ เขาไม่ชอบนอนตรงนี้มั้ง Hey Hey buddy หลับ มีลูกมาเฝ้าตลอดเลยนะคะ คนเนี้ย เฝ้า ชอบเฝ้า <laughs> ทำอะไรก็ตามค่ะ เหมือนมีลูกคนหนึ่งอะ ไม่ห่าง Hey buddy <laughs> เฝ้าตลอด ผู้จัดการส่วนตัว เนี่ย ไปไหนก็เดินตามต้อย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  ตามองตลอด เห็นไหม Hey buddy Hey buddy Hey Don't you wanna go for a nap? นี่มาช่วยซักผ้า You help me clean washing machine เนี่ยตามไม่หยุดนะคะ เป็นติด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 เนี่ย No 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 don't play with that.
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว เราจะพาไมโลนะคะ ไปเดินฉี่นะคะ เดี๋ยวใส่ที่เดินให้น้องก่อนนะคะ น้องเขาก็รู้นะว่าเราจะพาเขาไปเดินเขาก็เลยรอนะคะ Are you ready, buddy? Let's go. นี่นะคะก็จะเป็นตอนกลางวัน พาน้องมาเดิน มาฉี่ ชมบรรยากาศ ไมโล come here. Good boy. น้องไม่อยากเดินนะคะ สงสัยร้อน แต่ฉี่แล้วแหละ เดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะ นี่ตอนกลางวันที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ คนไม่ค่อยมาหรอกค่ะ ร้อน ฉี่เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ เพราะว่าน้องไม่ค่อยชอบอากาศร้อนเท่าไหร่ Come on buddy, come on. นี่ให้น้องเล่นๆแถวๆนี้ก่อน เขาไม่ชอบอากาศร้อน กลับมาจากวิ่งแล้วนะคะ น้องก็แบบไม่ค่อยอยากวิ่งข้างนอกเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนนะคะ เพราะว่าน้องเขามีขนเยอะใช่ไหม เนี่ยก็มาทานข้าวและ วันนี้ตอนเช้านางไม่ค่อยอยากกินข้าวเท่าไหร่นะคะ ก็กลับมาก็มาทานข้าวแล้ว เดี๋ยวปล่อยให้นางกินก่อน เพราะว่านางค่อนข้างที่จะกินยากนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะว่าตอนเย็นเราจะไปทำอะไรบ้างนะคะ ภารกิจเป็นแม่ไมโล1วันนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นถึงเวลาเย็นแล้วนะคะ เราจะพาลูกเรานะคะ ไปที่ไปฉี่แล้วก็ไปวิ่งเล่นนิดนึงนะคะ Hey buddy Hey ไปกันเลยค่ะ
No? We're not even gonna run around? Go run. Yeah.
อันนี้คือวิ่งเล่นเหนื่อยแล้วนะคะ กลับบ้านกันค่ะ เห็นไหม Come on buddy. Go home buddy. ตอนนี้ไมโลวิ่งเล่นเหนื่อยแล้วนะคะ กำลังกลับบ้านกันค่ะ เจอกันใหม่นะคะวิดีโอหน้านะคะ อันนี้คือน่าจะเหนื่อยนะคะ เดินขึ้นบันไดไม่ไหว Let's go buddy. Let's go up. Go up up. Are you tired? เหนื่อยแล้ว Let's go, let's go. Let's go up up. Go up. Come.
ให้ออกกำลังกายเยอะๆนะคะ จะได้แบบ Come on, go up go up go up. นางเหนื่อย <laughs> ขึ้นบันไดไม่ไหว วิ่งเล่นเยอะไป Come on buddy, let's go. Wait, wait, okay. Let's go. Where is our house? Let's go, buddy. Let's go, buddy. Let's go, buddy. Let's go.